ใครไม่สวยเราก็จะสวยไว้ก่อน ใช่ไหมพี่น้อง ผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องเบิ่ง แม่นบ่พี่น้อง มื้อนี้ข้อยเอาขี้ตมมาทาหน้าเลย การที่เฮาลงคลิปเป็นหยังบ่มีคนเบิ่ง พี่น้องอยากฮู้บ่ เด้อพี่น้อง คนเฮาต้องสวยไว้ก่อน เขาบ่เบิ่งหม่องอื่นดอก เขาเบิ่งหน้า หน้าสวย บ่เบิดดอก เอาไว้ทา ทาหลังมือ แช่เย็นๆ มา ยิ้มแฮงบ่ได้ ลืม เดี๋ยวหน้ามันสิย่น แค่นี้ก่อนเด้อ AI เพิ่นก็เบิ่งให้เฮาคือเก่า ก็ส่งเฮาไป คนเฮาต้องสวยไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ความสวยต้องมาที่หนึ่ง มาพี่น้อง มื้อนี้มามาร์กหน้า เพิ่งเปิดซองใหม่เลย ซองเก่ามันเบิด ไผบ่มักแต่เฮาจะมัก ผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องเบิ่ง แม่นบ่พี่น้อง มื้อนี้ข้อยเอาขี้ตมมาทาหน้าเลย เด้อพี่น้อง คนเฮาต้องสวยไว้ก่อน เขาบ่เบิ่งหม่องอื่นดอก เขาเบิ่งหน้า หน้าสวย มาร์กหน้าทองคำ ทาให้คนเบิ่ง มันบ่มีคนเบิ่ง บ่ค่อยได้มาร์กดอก ก็เขาบ่อยากเบิ่งเฮานี่ล่ะ <laughs> เขาบ่อยากเบิ่งเฮา เขาก็เลยบ่เบิ่งเฮา โอ้ย ผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องเบิ่ง แม่นบ่พี่น้อง มื้อนี้ข้อยเอาขี้ตมมาทาหน้าเลย ยิ้มแฮงบ่ได้ ลืม เดี๋ยวหน้ามันสิย่น แค่นี้ก่อนเด้อ มาสก์หน้าทองคำ ใครไม่สวยเราก็จะสวยไว้ก่อน ใช่ไหมพี่น้อง แล้วบ่เบิดดอก เอาไว้ทา ทาหลังมือ แช่เย็นๆ มา เด้อพี่น้อง คนเฮาต้องสวยไว้ก่อน เขาบ่เบิ่งหม่องอื่นดอก เขาเบิ่งหน้า หน้าสวย ทาให้คนเบิ่ง บ่มีคนเบิ่ง ไผบ่มักแต่เฮาจะมัก ใครไม่สวยเราก็จะสวยไว้ก่อน ใช่ไหมพี่น้อง มาพี่น้อง มื้อนี้มามาสก์หน้า เพิ่งเปิดซองใหม่เลย ซองเก่ามันเบิด AI เพิ่นก็เบิ่งให้เฮาคือเก่า ก็ส่งเฮาไป บ่ค่อยได้มาสก์ดอก มาพี่น้อง มื้อนี้มามาสก์หน้า เพิ่งเปิดซองใหม่เลย ซองเก่ามันเบิด เสื้อเลอะเบิดแล้ว เด้อพี่น้อง คนเฮาต้องสวยไว้ก่อน เขาบ่เบิ่งหม่องอื่นดอก เขาเบิ่งหน้า หน้าสวย ทาให้คนเบิ่ง บ่มีคนเบิ่ง ทาให้คนเบิ่ง บ่มีคนเบิ่ง ยิ้มแฮงบ่ได้ ลืม เดี๋ยวหน้ามันสิย่น แค่นี้ก่อนเด้อ การที่เฮาลงคลิปเป็นหยังบ่มีคนเบิ่ง พี่น้องอยากฮู้บ่ ก็เขาบ่อยากเบิ่งเฮานี่ล่ะ <laughs> เขาบ่อยากเบิ่งเฮา เขาก็เลยบ่เบิ่งเฮา โอ้ย เฮ็ดคลิป มาพี่น้อง มื้อนี้มามาร์กหน้า เพิ่งเปิดซองใหม่เลย ซองเก่ามันเบิด มาร์กหน้าทองคำ คนเฮาต้องสวยไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ความสวยต้องมาที่หนึ่ง ก็เขาบ่อยากเบิ่งเฮานี่ล่ะ <laughs> เขาบ่อยากเบิ่งเฮา เขาก็เลยบ่เบิ่งเฮา โอ้ย เสื้อเลอะเบิดละ ยิ้มแฮงบ่ได้ ลืม เดี๋ยวหน้ามันสิย่น แค่นี้ก่อนเด้อ ทาให้คนเบิ่ง บ่มีคนเบิ่ง ผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องเบิ่ง แม่นบ่พี่น้อง มื้อนี้ข้อยเอาขี้ตมมาทาหน้าเลย มาร์กหน้าทองคำ สวยบ่สวย แม่นบ่พี่น้อง เด้อพี่น้อง คนเฮาต้องสวยไว้ก่อน เขาบ่เบิ่งหม่องอื่นดอก เขาเบิ่งหน้า หน้าสวย บ่มีผู้ใดเบิ่ง เฮาก็เบิ่งเองเนาะพี่น้อง เฮ็ดไปโลด บ่มีผู้ใดเบิ่งเฮา เฮาก็เบิ่งเองเฮาแหละ มาพี่น้อง มื้อนี้มามาร์กหน้า เพิ่งเปิดซองใหม่เลย ซองเก่ามันเบิด สวยบ่สวย แม่นบ่พี่น้อง บ่ค่อยได้มาร์กดอก มาสก์หน้าทองคำนะพี่น้อง มื้อนี้มามาสก์หน้า เพิ่งเปิดซองใหม่เลย ซองเก่ามันเบิด ทาให้คนเบิ่ง มันบ่มีคนเบิ่ง แล้ว บ่เบิดดอก เอาไว้ทา ทาหลังมือ แช่เย็นๆ มา เด้อพี่น้อง คนเฮา